เรื่องของคุณโดนัลด์ Trump นะฮะที่รู้สึกว่าจะมีการเปิดเผยตัวเลขหนี้ของโดนัลด์ Trump ว่าณขณะนี้นะฮะที่กำลังจะสมัครเป็นประธานาธิบดี ตอนนี้เป็นผู้ท้าชิงอยู่นะฮะเป็นอดีตประธานาธิบดีด้วยนะฮะสถานะปัจจุบันเนี่ยเป็นหนี้ฮะเป็นหนี้เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นหนี้ทางด้าน property อสังหาที่แกไปลงทุนไว้เนี่ยเยอะนะครับพอเป็นหนี้เยอะเนี่ยแกต้องจ่ายดอกเยอะนะครับณตอนนี้มีการคำนวณดอกที่แกต้องโดนมานะฮะบอกว่าโอ้โห แกโดนดอกเป็นแสนดอลต่อ day ต่อวันเลยนะหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะฮะนี่คือตัวเลขที่บลูมเบิร์กคำนวณมาเลยนะพาดหัวข่าวดูแสนหนึ่งสองเลยนะก็เรียกว่าน่าสนใจนะเขาจ่ายเป็นแสนทุกทุกวันโอ้โหแม่แม่เจ้านะครับก็จ่ายจนล้านะฮะแต่ทีนี้แกก็ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกแกก็มี partner นะครับ partner แกเนี่ยก็พยายามที่จะ ขายสินทรัพย์ต่างๆนะขาย property ต่างๆที่มีอยู่เพื่อที่จะมาผดุงนะคือชักหน้าไม่ถึงหลังละก็ต้องขายของเก่ากินไปก่อนนะฮะตอนนี้ก็ณ จุดนี้เนี่ยโดนัลด์ Trump ดูไม่ค่อยดีเลยนะคะแนนเสียงก็ยังดูตาม กัมลาแฮร์ริสนะฮะแล้วก็ได้ปล่อยมุกหมัดเด็ดออกมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่ากลับไม่ค่อยได้ผลโพลมันก็ไม่ค่อยได้ให้ค่าสักเท่าไหร่นะตอนนี้นะ to be fair เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เชียร์โดนัลด์ Trump ไว้นะฮะอ่ะยังพอมีลุ้นช่วงท้ายๆอยู่นะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะกลับตัวมาได้หรือเปล่าส่วนใครที่เชียร์กัมมาร่าอยู่ก็อ่ะแสดงความยินดีด้วยช่วงนี้กำลังนำนำอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมมีข้อมูลด้วยว่าบทสัมภาษณ์และ survey ล่าสุดเนี่ยทางด้านคริปโตเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงทำไมโดนัลด์ Trump เนี่ยถึงพยายามที่จะกระตุ้นตัวเองทางด้านคริปโตแล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยได้รับผลตอบรับเท่าที่ควรนะเมื่อเทียบกับกัมมาราแฮร์ริสนะวันนี้มีรายงาน report มาด้วยนะเดี๋ยวผมค่อยๆส่งให้ฟังเมื่อกี้ผมนั่งอ่านบนรถใต้ดินนะเพิ่งอ่านจบเสร็จแล้วก็เออก็เป็นประเด็นที่ดีอยู่เหมือนกันนะว่าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอยู่นะครับหนี้ก็บานเบิกนะฮะเราก็พยายามที่จะขายทรัพย์สินอยู่เหตุผลหนึ่งเลยที่ก็บางทีก็ขายทรัพย์สินไม่ค่อยได้ด้วยของโดนัลด์ Trump เนี่ยก็เพราะว่าแกก็โดนคดีเยอะนะฮะคดีของแกมันเยอะแยะไปหมดแล้วพอเวลา property ของแกบางอันเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวข้องกับคดีที่แก ทำเทอมทำอยู่นะฮะไอ้คนจะมาซื้อก็ เสียวๆก็อาจจะยังไม่ไม่อยากซื้ออะไรอย่างนี้มั้งนะทางบลูมเบิร์กก็วิเคราะห์มาประมาณนั้นก็รอดูแล้วกันนะว่าแกจะขายได้และปลดหนี้ได้หรือเปล่านะครับเป็นหนี้ด้วยโดนคดีด้วยแล้วก็คะแนนก็ตามด้วยนะช่วงนี้อาจจะนอนหลับไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่นะสำหรับโดนัลด์ Trump นะ